สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 มีนาคม 2565 อุปกรณ์มาส่งที่สวนยางบ้านอะไรนะเสียเดี๋ยวขออนุญาตไทย
บ้านสารตมครับ
สารตมครับ อุปกรณ์เจาะยางเสียเขาสั่งมาทั้งหมด 1,500 ชุดครับกำลังเช็คของอยู่ในสวน อ่าฮะสวนยางครับ 1,600 ปกติแล้วพื้นเนี่ยจะหญ้าจะแห้งหมดครับ ที่นี่เขาดูแลดีมากเลยมีน้ำด้วยครับเนี่ยเขาให้น้ำเขาสนใจมากเลย แล้วก็เรื่องปุ๋ย ถึงกับลงทุนเอาปุ๋ยมูลไส้เดือนนะให้ด้วยครับเนี่ยมีน้ำ พื้นเขาจะเขียวจะไม่เหมือนที่แปลงอื่นครับ แปลงอื่นจะ มีแต่ดินกับหญ้าแห้งๆ อันนี้เขาดูแลดีมากเลยครับ เพียงว่าแต่ยางนั้นน่ะ สมบูรณ์ไหมไม่เท่าไหร่ครับ เพราะรู้สึกว่า คนเก่าที่เขาดูแลเขาไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นี่เสียเขามาดูแลใหม่ครับ ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ ก็โอเคนะ อ่ะตรงนี้อ่ะ
1,500 1,520ครับ
อันนี้แถมใช่ไหม
ครับ
อันนี้ 1,500โอเค อันนี้ก็ โอเค อันนี้ถังก๊าซครับ อุปกรณ์ครบชุดครับ 1,500 ชุด มารถ นี่เดี๋ยวเราจะมาประกอบครับ ตอนนี้ ผมลืมเข็มครับ พอดี ต้องออกไปซื้อเข็มปล่อยหัว มันเป็นความผิดพลาดของผมเองที่รีบเมื่อเช้านี้ ทุกอย่างครบหมดขาดเข็มอันเดียวทำอะไรไม่ได้เลย โอเค งั้นแค่นี้ก่อนเนาะ วันนี้วันที่10ลืมไปแล้ว
4
14ออกอีก2 วันหวยออก <laughs> โอเคครับ อ่ะ 14 มีนาคม เดี๋ยวยังไงก็เวลา ติดตั้งเดี๋ยวถ่ายคลิปอีกทีครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ